สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินแทนแทนแทน ลาบเลือดจ้า มาเด้อพี่น้องมากินข้าวด้วยกัน ลาบเลือด ลาบเลียด เฮ้ย มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกัน นี่จ้ะ สวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ กินกับข้าวเหนียวคือเก่า นี่เอาข้าวเหนียววางไหนดี ลาบเนื้อนะคะทุกคน ผักก็จะมีผักสลัด ผักคาว ผักแพรวแล้วก็โหระพา มาค่ะทุกคนมากินด้วยกัน นี่ผักแพรว ลาบเลือด พูดเบาๆหน่อยว่า กำลังคั่ว น้องอ้วนกำลังคั่วลาบ ต้องขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินดิบนะคะไม่กินเนื้อ คนไหนที่กินก็ มาแซ่บๆกับครัวเตาฟืนนะคะ ก้อยใส่ตับด้วยเนี่ย ผักคาว ผักคาวตองนี่ประโยชน์เยอะนะคะ แซ่บมากเลยค่ะ ลาบขม
อันพี่น้องได้ยินเสียงป๊อกๆเป๊กๆเหมือนคือกำลัง เพิ่นเนี่ย
คั่วลาบ
เออ ขัวลาบขัวไก่อหย่างนั่นล่ะ
โอ้ แมงวันก็ยากน้ำ
ว่าจะให้เอาจานไปให้แล้วมั้ง
กินแต่เวนยุงยังบ่หลายพี่น้อง กินค่ำหลายบ่ไหวยุงหลายจัง
ทั้งยุงทั้งจักจั่นมาติ
อืม
เต็ม อยู่กับป้ากับเขาแบบนี้นะ
แซ่บขนาดเลย แมงวันคือหลายเหรอ
กินละ
คนที่ไม่กินดิบก็เอาไปคั่วเอาอร่อย ขมอ่ำหล่ำ
นี่ค่ะคนบ่กินดิบเขาก็สิคั่วแบบนี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ แซ่บ
ลาบคั่ว
ซิมเด้อ
แซ่บ ใส่มะเขือครับ
ลาบสู้กินกับสตอเอาสตอไปหรือบอก
โอบะอยากเบอร์ปอก เอามาให้พี่นะจาก2-3 เม็ด สวยบอกกินเลย
สวยขัวไก่อยู่เดี๋ยวก็มากินกับหนูนี่แหละ
บอรับดิบนะไม่จงมัน เข้ากันหมดแล้วฮึ
เอาน้องคม แบบ ฮะ
แมงวันจะญาติกิน ผักแพรวนี่กินเยอะชาดิน กินน้อยๆหอม
แต่ว่ามีประโยชน์
เลือดแดงจะวาย ก้อยใส่ลาบใส่ เพี้ยใส่เพี้ย ใส่ดี ก็ทำเหมือนลาบทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราใส่เลือด สวยมาซิมนำจากคำได้ไหม
ไปซิมน้ำเพิ่นเลย
มา
อยู่ข้างในบ่อึดบ่อยากมันอยู่สั่น ซิมน้ำเพิ่นในจะค่ำ
มาคุยใช่ไหม โอ้ย โอ้จะเหนียวนึงกันเหนียวนึง จกเอาเข้า แมงวันหลาย ตัวบักใหญ่บักใหญ่นึงปกติว่ามีอ่ะมันได้กินขี้งวนเนาะ
กินเนื้อ เนาะ แมนแมน
มันได้กินเพียกิน
เอาดิฝีมือเอื่อยเฮ็ดเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดนะ เฮ็ดแต่สุก เบ้ย
ก้อยคำเอ้ยคุยคำใหญ่ๆให้เพิ่นเบิ่งแหน่
แซ่บบ่
คุยคำใหญ่ๆแบบเนี้ยช้าๆแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่ง
เออ สิไปเฮ็ดสู่พ่อกินกันนะ พ่อว่าได้เคยกิน
เข้าทาเลยอ้วน
พ่อว่าได้เคยกินฝีมือลูกอยู่
คนทำไม่ได้กินนะคะแต่คนกินอ่ะ ไม่ได้ทำ คนทำเขาไม่กินเขาไม่กินดิบ เอาเลย เอาให้หมดเลย ที่เห็นเขาสดฮอตเลือดนี่กว่า
เหมือน
สดแม่ตัว สดเลือดบำรุงเลือด
อีหลีบ่
อืม กินกิน มันแซ่บๆเนาะ ขมพอดี ลาบถ้าขมปิดเลยอ่ะขมหลายอ่ะบ่แซ่บ ขมจำเนี่ย สุดยอด อ่ะสตอนะเอาเลย มาไล่แมงวันซอยได้พี่น้อง แมงวันไล่หลาย อือหือจบเอาทำบริกรม เดี๋ยวให้น้องสาวกินให้ดู น้องสาวไม่ยอมออกกล้อง อยากอายผู้บ่าว เบิ่งแต่แค่นเอาเด้อพี่น้อง <laughs> กินกับผักคาว กินกับ ผักสลัดนี่โอ้โหแซ่บ
อร่อยมาก
พอหรือ
พอแล้ว
โอ้แมงวันลง เหลือแต่น้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปกับเมนู ลาบเลือดนะคะ ขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้ทีมงานครัวเตาฟืน ช่วงนี้ ไปรับจ้างเก็บผักทุกวันค่ะ ไม่ค่อยได้ มาเล่นโทรศัพท์ อาจจะลงคลิปไปก่อน เดี๋ยวครัวเตาฟืนจะค่อยมาตอบทีหลังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แซ่บคัก